เอาแท้ๆเด้พี่น้อง คนเฮาเนี่ยโพมสองสี่แล้วเด้ อายุเฮาหลายขึ้นขนาดนี้ เฮายังอีคิดมาดูแลหรือว่าซอยเหลือหรือว่าใส่ใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง ไปได้อีกโดนปันใดถามเจ้าของเด้ทุกคน อันเนี้ยเห็นพี่ๆหลายคนนะคะ ขนาดป่วยกินเงินป่วยของอ่าที่นี่เนาะ เงินป่วยเนี่ยมันบ่ได้เต็มที่เหมือนเฮาเฮ็ดงานนะคะ ก็ยังซอยคนนั้นซอยคนนี้ตัวเองเจียกเจียกเจียกกิน แม้กระทั่งอยู่บ้านหลวงเอาเว้าแท้ๆเด้อ อันความรู้สึกเนี่ย อ่า คือบ่ถอยหลังมาดูแล้วเจ้าของ สภาพเจ้าของวันเนี้ย อืม ความสำคัญวันเนี้ยบ่มีผู้ใดเลยเด้ดูแลเฮาอะเพราะว่าคนที่เฮาดูแลเนาะเฮาบ่ต้องไปน้อยใจเพราะเขาอยู่ไกล เขาก็อยู่ได้สบายถึงแม้สิลำบากก็ต้องปล่อยให้เขายอมรับสภาพไปก่อน ถ้าตัวเองยังนอนป่วย ตัวเองเฒ่าลงหัวงอกแล้ว เนาะถามเจ้าของดีว่ามีเท่าใดไว้ถ้าเจ้าของนอกหรือเจ้าของป่วยแล้วนะ มีสำรองให้เจ้าของอย่าง เว้าอีหลี เปรียบเทียบอีหลี สิฝืนสังขารเจ้าของเพื่อ support ให้คนอื่นสบาย ไปอีกโดนปันใดเมียฝรั่ง ตอบค่อยแดค่อยบ่เอาแล้วเด้อปล่อยแล้วเด้อเออบ่ไหวหัวงอกแล้วเนี่ยเออ